สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ คือวันอังคาร 4 มิถุนายน 2567 กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณ ทิพประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมาจับตากันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเลือกตั้ง และการเลือกตั้งในแต่ละครั้งของแต่ละประเทศนั้นล้วนแล้วแต่กำหนดนโยบายเศรษฐกิจแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราคงจะได้รู้ผลอย่างเป็นทางการสำหรับการเลือกตั้งของอินเดีย ปรากฏว่ามันมีจังหวะของการพลิกไปพลิกมาค่ะ ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าคุณนเรนทราโมดีน่าจะได้ครองเสียงข้างมากในสภานะคะ ก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นอินเดียปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใส แต่พอมาวันนี้คะแนนช่วงปลายๆนะคะ ดูเหมือนว่าคะแนนจะลดถอยลงมาค่ะ ให้กับคู่แข่งนะคะ ส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียนั้นระส่ำระสายเลยทีเดียวแหละค่ะ โดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาสำคัญของอินเดียค่ะ หลังจากตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ได้มีการเปิดนับคะแนนการเลือกตั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่สุดนะคะ ตามระบอบประชาธิปไตยครั้งใหญ่ที่สุดของโลก โดยมีการคาดการณ์ว่าคุณนเรนทราโมดีจะได้รับชัยชนะและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่ 3 โดยจะมีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ ก่อนหน้านี้มีการคาดหมายว่าคะแนนของกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคภารตียชนตาหรือ BJP จะคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายค่ะ แต่ว่าวินาทีล่าสุดมีการรายงานจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กที่ระบุบอกว่าผลการนับคะแนนเบื้องต้นส่งสัญญาณว่าพรรคภารตียชนตาหรือว่า BJP ของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีนั้นกำลังเผชิญความยากลำบากในการครองเสียงข้างมากในรัฐสภา ซึ่งกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลนำโดย BJP มีคะแนนนำน้อยกว่าบรรดา Exit Poll ที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ มันอาจจะส่งผลทำให้รัฐบาลชุดใหม่นั้น จะสามารถผลักดันการปฏิรูปกฎหมายที่ดินและกฎหมายแรงงาน ให้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาได้หรือไม่ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายสำคัญในการพยุงเศรษฐกิจให้เติบโตต่อไปค่ะ
การเลือกตั้งของอินเดียนะคะถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่ใช้เวลานานที่สุดในโลกเลยทีเดียวค่ะก็ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็ตามนะจับตากันต่อไปว่าจะมีผลอย่างไรสำหรับทิศทางของเศรษฐกิจหรือไม่นะคะเพราะว่าปัจจัยการเมืองค่ะถือเป็นความท้าทายสำหรับเศรษฐกิจของทุกประเทศอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่อินเดียนะคะไปต่อกันที่เม็กซิโกเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเงินเปโซ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดหุ้นเม็กซิโกค่ะปรากฏว่ามีการทรุดตัวลงอย่างหนักนะคะกังวลเรื่องของนโยบายไม่เป็นมิตรค่ะหลังจากที่พรรครัฐบาลนั้นชนะการเลือกตั้งค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะบอกว่าตลาดเงินและตลาดทุนของเม็กซิโกนั้นทรุดตัวลงอย่างหนักค่ะในรอบหลายเดือนเลยนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากที่พรรคโมเรนา ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายซ้าย แล้วก็เป็นพรรครัฐบาลนั้นทำผลงานได้ดีเกินคาดในการเลือกตั้งประธานาธิบดี และสมาชิกสภานิติบัญญัติเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ โดยนางคลอเดียเชนเบลจากพรรคโมเรนานั้นชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์เลยนะคะ จากผลการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ สร้างความกังวลใจกับนักลงทุนนะคะว่าตัวของพรรคโมเรนานั้นอาจครองเสียงข้างมากถึง 2 ใน 3 ค่ะ ทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา แล้วก็จะส่งผลนะคะให้พรรคสามารถผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยที่ไม่ต้องอาศัยเสียงหนุนจากทางฝ่ายตรงข้าม ซึ่งก็นำไปสู่ความกังวลนะคะว่ารัฐบาลนั้นจะออกนโยบายที่ไม่เอื้อต่อตลาดทุนค่ะ ตลอดจนเกิดความวิตกกังวลนะคะว่าการตรวจสอบแล้วก็การถ่วงดุลอำนาจของพรรครัฐบาลนั้นอาจจะลดลงไปด้วยค่ะ ข้อมูลจาก LSEG ระบุนะคะว่าสกุลเงินเปโซนั้นร่วงลงไปสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 7 สัปดาห์ แล้วก็ปิดในระดับที่ต่ำสุดในรอบวัน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะ ขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นเม็กซิโกเองก็ปิดร่วงลงไปเกือบ 10% เลยค่ะ ทางด้านของนายอัลเบโต รามอส หัวหน้าฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจลาตินอเมริกาของ Goldman Sachs กล่าวในบันทึกถึงลูกค้านะคะบอกว่าประเด็นท้าทายหลักสำหรับว่าที่ประธานาธิบดีคลอเดียเชนเบลคือการค้ำจุนความเชื่อมั่นของตลาด และสร้างกรอบนโยบาย และกฎระเบียบที่คาดเดาได้ และเอื้อต่อการลงทุนค่ะ โดยมองว่าท้ายที่สุดนะคะรัฐบาลใหม่นั้นจะเผชิญความท้าทายในการไม่รุกล้ำกิจกรรมของภาคเอกชนและตลาดเสรี และหลีกเลี่ยงไม่ให้คุณภาพของสถาบันต่างๆ ถูกกัดกร่อนไปมากกว่านี้ค่ะ ขณะที่ทางฝั่งของ JP Morgan เองก็ตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าตัวนางเชนเบลนั้นแสดงท่าทีปรองดองในคำปราศัยรับตำแหน่ง โดยเธอนั้นพยายามปลอบประโลมตลาดค่ะ โดยเน้นย้ำว่ารัฐบาลของเธอนั้นจะรับประกันความเป็นอิสระของธนาคารกลาง คงไว้ซึ่งการแยกอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมือง ยึดมั่นในความถูกต้องตามกฎหมาย และรักษาวินัยทางการเงินค่ะ
นั่นก็เป็นประเด็นการเลือกตั้งที่หลายฝ่ายจับตานะคะ นี่ยังไม่นับรวมการเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ อย่างสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งนะคะ ในเดือนกรกฎาคม อย่างทางด้านของอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องราวของความซื่อสัตย์กันบ้างดีกว่านะคะ หลายประเทศนะคะที่มีการถูกจัดอันดับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นฟินแลนด์นะคะ ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นประเทศที่มีความซื่อสัตย์มากที่สุดในโลก แต่มาณปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็ยกย่องทางด้านของญี่ปุ่นด้วยว่าเป็นประเทศที่ซื่อสัตย์นะคะ แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะมีการตรวจสอบพบว่า 5 ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่นะคะมีการโกงผลทดสอบประสิทธิภาพแล้วค่ะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้ส่งผลทำให้รัฐบาลนั้นมีการยุติหรือว่าระงับการจัดส่งยานพาหนะบางส่วนที่อยู่ในระหว่างการผลิตด้วยนะคะสำนักข่าว NHK รายงานว่า 5 ค่ายรถใหญ่ในญี่ปุ่นถูกสั่งระงับการจัดส่งยานพาหนะบางส่วนที่อยู่ระหว่างการผลิต โดยกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและการท่องเที่ยว ได้สั่งให้บริษัทรถยนต์ต่างๆ ตรวจสอบการทดสอบประสิทธิภาพอันเป็นเท็จ ว่ามีกรณีคล้ายกันหรือไม่ หลังจากพบว่า 5 บริษัทไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า มาสด้า ฮอนด้า ซูซูกิ ยามาฮ่า โกงผลการทดสอบค่ะ จึงมีการสั่งให้ 3 บริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น มาสด้า มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น และยามาฮ่า มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น ระงับการจัดส่งยานพาหนะบางส่วนที่อยู่ระหว่างการผลิต ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 ที่ผ่านมามีการเปิดเผยการฉ้อโกงหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็น ไฮโน มอเตอร์ โตโยต้า อินดัสทรี ไดฮัตสุ มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น และยังมีอีกกว่า 85 แห่งค่ะ ซึ่งรวมถึงบริษัททั้งผลิตรถยนต์ในประเทศ และผลิตอุปกรณ์รถยนต์ที่ได้รับคำสั่งให้มีการสอบสวนในกรณีคล้ายๆกันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการรายงานข้อมูลอันเป็นเท็จ อย่างการทดสอบเพื่อป้องกันคนเดินถนนในกรณีเกิดการชนกัน การเขียนซอฟต์แวร์ควบคุมใหม่ในการทดสอบกำลังของเครื่องยนต์ หรือการทดสอบเสียงรบกวนภายใต้สภาวะที่ไม่เหมาะสม และการทดสอบเบรกเป็นต้นค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านของ Toyota Motor Corporation ก็แถลงการนะคะ เกี่ยวกับการโกงในรถยนต์รวม 7 รุ่น ซึ่งรวมถึงรุ่นที่เคยผลิตในอดีต หลังจากยื่นขอรับการกำหนดประเภทจากรัฐบาล ระบุว่าได้ตัดสินใจระงับการจัดส่งและการจำหน่ายรถยนต์ 3 รุ่นที่ยังอยู่ในการผลิต
ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นหนึ่งในข่าวใหญ่ที่อาจจะไม่ส่งผลดีมากนักนะคะสำหรับค่ายรถญี่ปุ่น ที่ตอนนี้เองก็เผชิญกับการแข่งขันอย่างรุนแรง ระหว่างค่ายใหม่ๆ โดยเฉพาะจากจีนในตลาดของ EV นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของบ้านเรากันบ้างค่ะ การเก็บภาษีการเก็บรายได้เข้ารัฐนะคะกับความเคลื่อนไหวเรื่องของการเก็บภาษีข้ามชาติค่ะ โดยกระทรวงการคลังนะคะเสนอแผนเก็บภาษีข้ามชาติเข้าที่ประชุมครม.ค่ะ หนุนให้รัฐนั้นมีรายได้เพิ่มนะคะปีละประมาณ 20,000 ล้านบาทเลยค่ะ กระทรวงการคลังค่ะ เตรียมที่จะชงการเก็บภาษีข้ามชาติเข้าครม.นะคะภายใน 2 สัปดาห์นี้เร่งแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ ให้เสร็จได้ในปีนี้นะคะ ก่อนที่จะบังคับใช้ในปีหน้า คาดว่าตรงนี้จะช่วยการเก็บรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ มากถึงปีละ 20,000 ล้านบาทเลยค่ะ โดยทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ เปิดเผยนะคะบอกว่าจากการที่ทั่วโลกนั้นจะมีการใช้เกณฑ์ Global Minimum Tax ซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่ 2 ภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา หรือว่า The Organization for Economic Cooperation and Development หรือว่า OECD ค่ะ โดยการกำหนดอัตราภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำสำหรับบริษัทต่างชาติที่มีรายได้นะคะรวมตั้งแต่ 750 ล้านยูโร จะต้องจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราไม่ต่ำกว่า 15% ในแต่ละประเทศที่บริษัทลูกนั้นประกอบกิจการ และถ้าหากบริษัทลูกนั้นจ่ายภาษีต่ำกว่าเกณฑ์ดังกล่าว ก็จะทำให้ต้องไปจ่ายภาษีส่วนต่างให้ประเทศที่บริษัทแม่ตั้งอยู่แทนค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงการคลังได้ส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการตามพิลล่า 2 เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งครม.เองก็ได้ส่งเรื่องกลับมาที่กระทรวงการคลัง เพื่อให้ดำเนินเอกสารใหม่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็อยู่ระหว่างรอนายพิชัยชุนหวชิระส่งเอกสารกลับไปที่ครม.อีกครั้งค่ะ คาดว่าจะนำเข้าครม.ได้ภายใน 2 สัปดาห์นะคะ เพื่อแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จในปีนี้ เพื่อให้ทันการบังคับใช้ในปีหน้าค่ะ อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้คาดว่าจะช่วยเพิ่มรายได้นะคะกับประเทศของเราปีละ 20,000 ล้านบาทเลยค่ะ
เป็นแนวทางการจัดเก็บภาษีนะคะที่เกิดขึ้นกับหลายประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ และไทยก็กำลังดำเนินตามนะคะเพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกัน และเป็นการเปิดโอกาสให้สร้างรายได้ให้กับประเทศด้วยละค่ะ ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ เรื่องราวของเทคโนโลยี AI นะคะหรือแม้กระทั่งระบบคลาวด์ที่หลายคนอาจจะมองว่าถึงยุคแล้วหรือยังนะคะที่อาจจะมีการปรับตัวลดลงสำหรับคลาวด์นะคะ ไปติดตามได้ใน World Roundup และพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาหาหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนกันต่อค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท NVIDIA เจนเซ่นหวงเผย บริษัทเตรียมเปิดตัวแพลตฟอร์มชิปปัญญาประดิษฐ์ AI รุ่นต่อไป ภายใต้ชื่อ Rubin คาดส่งเข้าตลาดในปี 2569 ประกอบด้วยชิปหน่วยประมวลผลกราฟิก GPU การ์ดจอใหม่ที่พร้อมกับหน่วยความจำแบนด์วิดท์สูงที่ผลิตโดย SK Hynix และ Samsung ร่วมกับหน่วยประมวลผลกลาง CPU ที่มีชื่อว่า Versa หลังจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพิ่งเปิดตัวชิป AI Blackwell ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการผลิต และคาดว่าจะจัดส่งให้กับลูกค้าได้ในปี 2568 Grab บริษัทสัญชาติสิงคโปร์ที่ให้บริการรถรับส่ง และจัดส่งอาหารรายใหญ่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกาศความร่วมมือกับ OpenAI นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เชิงรู้สร้าง หรือ Generative AI ยกระดับประสบการณ์ในการใช้งานให้กับลูกค้า พัฒนาแชทบอทเพิ่มอัตราการเข้าถึงได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น หรือผู้สูงอายุที่อาจประสบปัญหาในการใช้งานแอป Business Insider เว็บไซต์ข่าวสารธุรกิจและการเงินของสหรัฐ รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวระบุว่า Microsoft กำลังปรับลดตำแหน่งงานรายร้อยตำแหน่งในหน่วยธุรกิจ Cloud Azure คาดกระทบต่อพนักงานจำนวนมากถึง 1,500 ตำแหน่ง หลังจากที่บริษัทเพิ่งปรับลดตำแหน่งงาน 1,900 ตำแหน่งใน Activision Blizzard และ Xbox ในเดือนมกราคมปีนี้
เช่นเคยกับช่วงนี้นะคะ มาดูเรื่องของการลงทุนกันบ้างค่ะ วันนี้จะพาไปดูหุ้นที่มี story ดี แล้วก็มีเทคนิคที่ดีนะคะที่น่าจะสามารถทำกำไรได้ในช่วงที่ภาวะตลาดซึมเศร้าแบบนี้
ค่ะ
มีอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยตลาดมันยังอยู่ในภาวะที่จริงๆแล้วมันอยู่ในกรอบที่ลงมาหา low เดิมของรอบปีที่ 1,330 จุด บางคนก็บอกว่าอยากลงทุนแล้วแหละที่จุดเนี้ยที่
ค่ะ
1,330 จุด แต่ว่า มันก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังเป็น 50-50 คือถ้าหลุดเมื่อไหร่เราเปิด downside ลงนะคะ แต่ถ้าไม่หลุดก็คือได้โอกาสในการ
ค่ะ
rebound กลับ ดังนั้นกรอบของการลงทุนก็อาจจะมีต้องเขาเรียกว่ามีเม็ดเงินต่อการตั้งรับได้ แต่ว่าอย่าเต็มพอร์ตนะ เพราะว่าเผื่อ SET Index เกิดมีปัจจัยอื่นเพิ่มเติมลงมา และทำให้เกิดการ หลุดกรอบลงไป อันนั้นก็จะได้ไม่กระเทือนเราเยอะนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้ามีการพักตัวแล้วหลุดกรอบ 1,330 จุดลงไปเนี่ยโอกาสต่อการปรับตัวลงมันเปิด downside อ่ะแต่นี้ในการเปิด
ค่ะ
downside เนี่ยมันจะมีช่องเขาเรียกว่าสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในกรอบระยะกลางในการเข้าตั้งรับอะค่ะ อันนั้นก็ต้องไปพิจารณาหาหุ้นที่อยู่ในกรอบระยะกลางต่อไปนะคะ แต่ว่าสำหรับหุ้นที่จะเลิกต่อการเก็งกำไรในกรอบระยะสั้นๆเนี่ย
ค่ะ
คงจะต้องอิงอยู่กับปัจจัยอันที่1ก็คือเรื่องของความคาดหมายผลประกอบการไตรมาสที่2โดยมองว่า
ค่ะ
outlook เนี่ยของหุ้นในกลุ่มหรือราย sector ไหนที่ฟื้นตัว ยกตัวอย่างเช่น ตลาดมีความคาดหมายว่าระดับราคายางพาราที่ฟื้นตัวกลับจะทำให้ตัวของ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับเกษตรยางพาราเนี่ยปรับตัวไปทางด้านบวกนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้กลุ่มนี้เป็นการปรับตัวเด่นขึ้นมาในกรอบ2 week ที่ผ่านมา อันที่ 2ก็คือว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการฟื้นตัวของทางด้านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่จีนได้มีการออกมาตรการในการซื้อสต็อกอสังหาริมทรัพย์ที่ค้างสต็อกอยู่เนี่ยด้วยปัจจัยนี้จริงๆเขาออกมาตรการเยอะแยะเลยนะ แต่ว่า
ค่ะ
มาตรการที่ทำให้ได้ผลมากที่สุดคือมาตรการนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวของตลาดหุ้นจีนกับฮ่องกงเนี่ย rebound กลับจากติดลบเป็นบวกอะในรอบประมาณสัก เกือบ2 เดือนในช่วงที่ผ่านมานะคะ มันก็เลยทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์ เรื่องของทางด้านค้าปลีกบางตัวนะคะ เรื่องของทางด้านพวก commodity อย่างเช่นเกษตรยางพารายกเว้นปิโตรเคมีนะคะ มันก็เลยมีทิศทางของการที่ฟื้นตัวกลับ มันก็เลยทำให้หุ้นเหล่านี้เกิดการ rebound กลับขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยหุ้นที่เขาเรียกว่าฟื้นตัวกลับ ในลักษณะของที่เป็นพวกการส่งออกที่มันถูกการฟื้นตัวกลับจาก restock อะค่ะ ก็คือไอ้พวกอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย มันก็เลยฟื้นตัวกลับ ดังนั้นตอนนี้หุ้นที่ไปทางด้านบวกและดีกว่าตลาด จะมาอยู่ที่หุ้นของเกษตรยางพารา
ค่ะ
หุ้นของพวกอาหารสัตว์เลี้ยง หุ้นของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ อันนี้เป็นหุ้นกลุ่มที่เขาเรียกว่าไปทางด้านบวก
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นที่อ่อนแรงกว่าเซ็ตแต่ว่า เกิดการ rebound กลับตามภาพรวมของมาตรการเศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มของทางด้าน บรรจุภัณฑ์กลุ่มของทางด้านพวก อาจจะมีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ commodity บางตัวนะคะอย่างเช่นยางพาราหรือแม้กระทั่งค่าระวางเรืออย่างพวกเดินเรืออย่างเงี้ยก็ฟื้นตัวกลับดังนั้นจะเห็นได้ว่าในรอบ
ค่ะ
2-3 อาทิตย์เนี้ยหุ้นเหล่านี้มันเป็นหุ้นที่เคยอ่อนแรงกว่า SET แต่ rebound กลับหมดนะคะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเลือกหุ้นไปอ่ะเราเลือกจะมีหุ้นที่อยู่ในเซ็ตร้อย แล้วก็อยู่ใน Sustainable Set หรือว่าดัชนี SSET อะค่ะทีนี้ในตัวของเซ็ตร้อยเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเลือกไปเนี่ยมันจะไปกระจุกตัวอยู่ที่
ค่ะ
2-3 กลุ่มที่เมื่อกี้บอกอะก็คือกลุ่มเดินเรือ กลุ่มของทางด้านอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของพวกโลจิสติกไป ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
return ก็ได้ดีทีเดียวนะคะก็คือจะมีเลือกเซ็ตร้อยก็จะมี ITC อันนี้อาหารสัตว์เลี้ยง KCE Mint RCL แล้วก็ SPRC ซึ่งตัว
ค่ะ
RCL เนี่ยก็เลือกมาเป็น3สัปดาห์ต่อเนื่องเลยอะ return แต่ละสัปดาห์ก็ เยอะเยอะเยอะพอควรเลยค่ะแล้วสัปดาห์ที่แล้วก็ return ไป 12% นะคะแล้วก็
ค่ะ
Sustainable Set เนี่ยเราเลือกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็น AAI Asian PSL TTA แล้วก็ Wise Logistics ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Asian เลือกเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วก็ TTA เลือกเป็นสัปดาห์ที่ 2 Return ก็เด่นมากเป็น
ค่ะ
7% นะคะหมายความว่า total ของทั้งพอร์ตนะคะทีนี้พอมาในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเลือกหุ้นมาเราใช้ระดับราคาจากวันศุกร์นะคะที่เราเลือกหุ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าในรอบของสัปดาห์นี้ทั้งหุ้นที่อยู่ในเซ็ตร้อยกับอยู่ใน Sustainable Set เนี่ย มันไม่ได้กระจุกตัวเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ไปอยู่แค่พวกอาหารสัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งพวกทางด้านของพวก เดินเรือนะคะแต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้เกิดการ
ค่ะ
คาดหมายไว้ว่าอาจจะเกิดการ rebound กลับ ในหุ้นที่พักตัวลงแรงๆก่อนหน้าค่ะอย่างเช่นกลุ่มของทางด้านชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีโอกาสต่อการ rebound กลับในตัวของเดลต้านะคะเราก็เลยเลือกตัวเดลต้ามาแล้วก็มีตัวของอิชิตันตัวของ ITC ITC นี่ก็เป็นตัวสัปดาห์ที่ 2 ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วก็ยังอยู่ในอาหารสัตว์เลี้ยงอยู่นะคะแล้วก็มีกลุ่มของทางด้านพวกFinance
ค่ะ
ก็คือจะเป็น MTC แล้วก็มี True อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง True วันนี้ก็บวกขึ้นต่อ จากเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วก็วันนี้บวกเด่นประมาณ 3-4% เลยในช่วงของตอนเช้าวันนี้นะคะ แล้วก็ตัวของ
ค่ะ
Sustainable Set เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Apico High-Tech Mali PTG Plus แล้วก็ TEGH ซึ่ง TEGH เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพวกยางพารานะคะส่วน Plus กับ Mali เนี่ยก็เป็นพวก Food and Beverage นี่ก็คือเป็นพวกเครื่องดื่มดังนั้นโดยรวมๆเนี่ยก็คือว่าหุ้นในรอบของสัปดาห์นี้ที่ถูกเลือกมาเนี่ยมันจะกระจายในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมแต่มีไปที่กลุ่มที่พักตัวลงแรงกว่าตลาดก็มีพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่าง Delta
ค่ะ
Finance อย่าง MTC แล้วก็ยานยนต์นะคะ auto อย่าง AH ซึ่ง AH เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มของ auto ยานยนต์เนี่ยในรอบ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ลงกระหน่ำเลยนะคะ ดังนั้นหุ้นเหล่านี้มันอาจจะเกิดการแค่
ค่ะ
rebound กลับระยะสั้นนะคะ
ค่ะ ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกับ Money Today กันต่อค่ะ มีโอกาสในการลงทุนมาฝากกันนะคะกับทาง
ค่ะ
SCBX ค่ะ โดย SCBX นะคะเตรียมเสนอขายหุ้นกู้ที่มั่นคง จองสะดวกเข้าถึงง่ายค่ะ ดอกเบี้ยนะคะคงที่ 3.10% ต่อปี จ่ายทุก 6 เดือนจองซื้อ 14-20 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยทางคุณอาทิตย์นันทวิทยา ประธานเจ้าที่บริหาร SCBX นะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าบมจ. SCBX เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 นะคะ ให้แก่ประชาชนเป็นการทั่วไปค่ะ โดยเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนถือหุ้นกู้อายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.10% ต่อปีกำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนค่ะ ตลอดอายุหุ้นกู้ จองซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 1,000 บาท เปิดจองซื้อนะคะ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 มิถุนายน 2567 ผ่านช่องทางดิจิทัลเต็มรูปแบบค่ะ โดยคุณอาทิตย์นะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าการเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้ เปิดโอกาสอีกครั้ง ให้ผู้ลงทุนทั่วไปในวงกว้าง สามารถเข้าถึงหุ้นกู้ที่มีความมั่นคงสูง ให้ผลตอบแทนดี มีความเสี่ยงต่ำ ภายใต้สภาวะที่ตลาดทุนมีความผันผวนค่ะ ทั้งนี้ค่ะ หุ้นกู้ของ SCBX ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ โดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดที่ AA บวกวงเล็บ THA หรือสกุลเงินบาท ซึ่งเป็นอันดับความน่าเชื่อถือที่สูงที่สุดของบริษัทเอกชนที่เสนอขายหุ้นกู้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปหรือ PO สะท้อนความแข็งแกร่งทางการเงิน กรอบการบริหารความเสี่ยงที่รอบคอบ และเป็นอันดับความน่าเชื่อถือในระดับเดียวกับธนาคารไทยพาณิชย์ การนำเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้นะคะ บริษัทนั้นยังคงเน้นให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการจองซื้อและฝากแบบดิจิทัลทั้งหมดค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy หรือว่าแอป SCB Easy นะคะ ได้ครบจบในที่เดียว และได้จัดตั้ง SCBX Debenture Club Community ของผู้ถือหุ้นกู้ SCBX เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุน แนวโน้มเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ตลอดจนกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆ ที่น่าสนใจในระยะถัดไปอีกด้วยค่ะ ผู้ลงทุนทั่วไปนะคะที่เป็นบุคคลธรรมดา สามารถจองซื้อหุ้นกู้ บริษัท SCBX จำกัดมหาชน ทางช่องทางดิจิทัลผ่านแอป SCB Easy ซึ่งกำหนดการจองซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาท และทวีคูณครั้งละ 1,000 บาท โดยจะเปิดจองซื้อนะคะ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 มิถุนายนนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ และก็สามารถเข้าถึงง่ายภายใต้แอปพลิเคชัน SCB Easy นั่นเองค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการออมเงิน ในยุคปัจจุบันนะคะ หลายๆคนบอกว่าเวลาจะออมเงินให้ร่ำรวยให้มั่งคั่งนะคะ หรือว่ามีพรเนี่ยต้องขอจากเทพนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของกสิกรไทยก็เลยมีกิมมิคนะคะ ในการเปิดบัตรเดบิตที่ขอพรจากเหล่าทวยเทพได้ค่ะ เป็นการเปิดตัวบัตรเดบิตและบัญชี K e-Saving ลายองค์เทพอวยพรชีวิตให้ปังค่ะ ธนาคารกสิกรไทยเปิดตัวบัตรเดบิตลายองค์เทพเอาใจสายมู เหมือนมีองค์เทพมาคอยอวยพรให้ชีวิตดีรอบด้าน ทั้งการเงินการงานความรัก พร้อมกับรับธีม K Plus ลายองค์เทพเพิ่มนะคะ เมื่อเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-saving โดยทุกลายองค์เทพค่ะถูกออกแบบในสไตล์โมเดิร์นจากแบรนด์วัตถุมงคลคาราวาไทยแลนด์ผ่านพิธีปลุกเสกจากวัดพระศรีนาคาธุรคาเทวีด้วยค่ะ โดยบัตรเดบิตนี้นะคะมีให้เลือก 4 ลายค่ะ ตามองค์เทพที่นับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายองค์พระพิฆเนศที่อวยพรให้งานการเจริญรุ่งเรือง องค์ท้าวเวสสุวรรณอวยพรให้ร่ำรวยเงินทอง องค์พระแม่รัศมีอวยพรให้ความรักสมหวัง 3 ลายนี้นะคะเป็นลายแยกเดี่ยว ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 150 บาท และมีค่าธรรมเนียมรายปี 300 บาทนะคะและมีบัตรเดบิตแบบรายรวมองค์เทพค่ะ Max Plus นะคะ อวยพรให้ประสบโชคดี ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 150 บาท รายปีอยู่ที่ 700 บาท และมาพร้อมกับประกันอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาทค่ะ มีของที่ระลึกสายมูแบบฟรียกเซตด้วยนะคะ ถ้าสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2568 นอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับสายมูที่อยากปังแบบสุดๆเลยนะคะมีธีม K Plus ลายองค์ท้าวเวสสุวรรณให้นำไปใช้ฟรี เพียงแค่ดาวน์โหลด K Plus พร้อมเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์ ตั้งชื่อ K Plus เป็นคำว่าเงินเก็บ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถไปสอบถามกันได้นะคะสำหรับเงินฝากออนไลน์แบบอิเล็กทรอนิกส์นี้รับดอกเบี้ยสูง 1.5% ต่อปี ไม่เคยมีบัญชีกสิกรไทยมาก่อนก็สามารถเปิดบัญชีได้ค่ะยืนยันตัวตนได้ที่ K Check ID กว่า 20,000 จุดทั่วประเทศค่ะ
เป็นบัตรที่ดีไซน์ออกมาได้สวยงามจริงๆนะคะแล้วก็ถูกใจสายมูอย่างแน่นอนนะคะตอบโจทย์สำหรับเทรนด์ยุคนี้มากๆเลยใครสนใจก็สามารถทำบัตรเดบิตก็ได้หรือว่าจะโหลดธีมก็ได้นะคะทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
K Plus เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่น่าสนใจนะคะสำหรับสายออมในช่วงเวลานี้แหละค่ะ นี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ